สวัสดีครับจิ๊บครับคลิปนี้เราก็จะมารีวิวอนิเมะเรื่อง Tensei Kizoku Kantei Skill de Nariagaru Second Season และในชื่อภาษาอังกฤษของเขานะครับก็คือ As a Reincarnated Aristocrat I will use my Abyssal Skill to rise in the World Season ทู และกับชื่อภาษาไทยก็คือเกิดใหม่เป็นขุนนางขึ้นเป็นใหญ่ด้วยสกิลประเมินภาคที่สองอนิเมะเรื่องนี้ก็เป็นอนิเมะแนวแฟนตาซีต่างโลกนั่นเอง โดยเรื่องย่อคร่าวๆในภาคนี้ตัวของอัลส์โลเวนต้องเข้าร่วมสงครามกับฝ่าย clan เพื่อสู้กับฝ่ายบาสมาร์กที่เปิดศึกกันมาในช่วงเวลาก่อนหน้า เพื่อชิงตำแหน่งผู้ครองแคว้นมีไซอัน โดยที่เขาจะต้องใช้สกิลประเมินของเขาและพลังของเหล่าข้ารับใช้ เพื่อเอาชนะสงครามระหว่างทั้งสองฝ่าย โดยภารกิจแรกของอัลนั้นจะต้องไปเจรจาเพื่อหยุดการแทรกแซงจากแคว้นอื่น และเรื่องราวก็ได้เริ่มต้นขึ้น และสิ่งที่ผมสนใจสำหรับอนิเมะภาคนี้นะครับคือเรื่องขยับ mood มาเล่าในแนวสงครามมากขึ้น หลังจากที่ภาคแรกจะเป็นการปูตัวละคร และเล่าในส่วนของตัวเอาเป็นหลัก และส่วนต่อมาก็คือสกิลประเมินที่เป็นจุดขายของอนิเมะเรื่องนี้นะครับสกิลประเมินของตัวเอาในภาคนี้แม้ว่าจะมีการพัฒนาและถูกใช้เพื่อคลายปัญหาในบางจังหวะ แต่ผมมองว่าสกิลนี้ดูจะมีบทบาทและความน่าสนใจที่น้อยลงในส่วนของภาคนี้ ส่วนตัวละครด้วยจำนวนตัวละครที่เพิ่มขึ้นกว่าเดิมพอสมควรในภาคนี้ทำให้แต่ละตัวมีบทบาทที่ค่อนข้างน้อย แต่ก็ยังมีการเล่าแบบกระจายบทให้กลุ่มเหล่าข้ารับใช้ของเอาได้โชว์ฝีมือ และสุดท้ายในส่วนของงานภาพนะครับยังคงมีความคล้ายกับภาคแรก คืองานฉากกับงานตัวละครค่อนข้างดี ซึ่งผมจะติดในเรื่องของโทนภาพที่อารมณ์ของภาพยังทำให้เราไม่ค่อยรู้สึกถึงความซีเรียสในบางจังหวะสักเท่าไหร่ และในช่วงที่มีจำนวนตัวละครเยอะ อย่างเช่นช่วงการทำสงคราม รวมไปถึงงานภาพในด้านแอคชั่นยังทำออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่ แล้วก็มาถึงในส่วนที่ผมยังติดอยู่สำหรับอนิเมะเรื่องนี้กันเลยนะครับอย่างแรกเลยก็คือการดีไซน์ค่าพลังจากสกิลประเมินของเอาซึ่งดูค่อนข้างยากในภาคแรก ในส่วนของภาคนี้แม้ว่าจะมีการปรับดีไซน์มานิดหน่อย แต่สำหรับผมก็ยังถือว่าดูค่อนข้างยาก แม้ว่าเราจะดูแค่ค่าตัวเลขก็ตาม ในส่วนของการเล่าแนวสงครามของเรื่องนี้ ก็ดูจะเป็นการเล่าแบบเน้นให้คนดูเข้าใจภาพรวมแบบคร่าวๆทำให้บทของสงครามดูรวดเร็ว แล้วก็รวบรัดไปหมด และสุดท้ายในส่วนของภาคนี้ก็ดูจะพยายามเร่งให้เนื้อหาไปได้ไกลมากที่สุด ทำให้บทช่วงสงครามหรือการเปิดตัวละครใหม่ๆ ทำออกมาได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ และทำให้ตัวละครใหม่ๆที่มีบทบาทในภาคนี้ดูไม่ค่อยน่าสนใจด้วย ก็สรุปโดยรวมสำหรับอนิเมะภาคนี้สำหรับผมการเล่าค่อนข้างจะเป็นคนละอารมณ์กับภาคแรก เรื่องดูจะขยับมาเล่าในทางจริงจังมากขึ้น เน้นบทที่เป็นสงคราม แต่ในขณะเดียวกันก็เล่าในบทของสงครามได้ไม่ดีเท่าไหร่ และด้วยอารมณ์ของฉากหรือว่าภาพยังทำให้คนดูไม่ได้รับรู้ถึงแรงกดดัน หรือว่าความซีเรียสในซีนนั้นๆทำให้เราก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าฝ่ายตัวเอกดูทำอะไรง่ายไปหมด ก็หวังว่าภาคที่สามที่เรื่องราวของสงครามดูขยับเข้ามาใกล้จุดสิ้นสุดจะมีเนื้อหาที่เข้มข้นขึ้น ซึ่งในส่วนของภาคที่สามนั้นได้มีการประกาศว่าจะทำแล้ว แต่ว่าเรายังต้องไปลุ้นในส่วนของวันฉายกันอีกที สำหรับการรีวิวอนิเมะในคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม คลิปต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ